ครับวันนี้ก็จะเป็นการ train อีกหนึ่งเมนูกับเมนูเอ่อเป็นบะหมี่เส้นสดเป็ดย่างสำหรับเมนูวันนี้นะเป็น train ให้ทีมงาน ก็เดี๋ยวไปดูกันว่าส่วนผสมมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้ลืมแนะนำจะให้เอ่อ ลุงเป็นคน train ให้นะครับเป็นคนเอ่อ cooking เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ เอ่อเส้นเราก็จะเป็นเส้นที่เคยดูเคยดึงให้ชมไปแล้วเป็นเส้นอ่าสดบะหมี่ราเมงที่ดึงให้ชมไปแล้วนะครับนี่ ก็จะนำมาทำเป็นเมนูสำหรับวันนี้ ส่วนตัวผักเราก็จะใช้เป็นเห็ดหอมผักฮ่องเต้ อันนี้จะไม่หั่นเส้นนะหั่นเป็นช่ออย่างนี้นี่นะครับแล้วจะมีแครอท ตัวประหลาด แล้วก็จะมีเห็ดชิเมจิ แล้วก็เป็นเป็ดย่างสูตรเฉพาะของเรา นี่นะครับเป็ดย่างสูตรฮ่องกง เดี๋ยววันหลังจะมาทำเป็ดย่างให้ชมกันนะครับนี่นะครับ แล้วก็เป็นไข่ยางมะตูมครึ่งฟอง เราก็จะให้ประมาณนี้ แล้วก็เป็นน้ำซุป น้ำซุปนี่ก็จะเป็นน้ำสอง อ่า ซึ่งใช้เป็นขาแฮมยูนาน อ่าไก่แก่ เนื้อหมู แล้วจะเป็นขาไก่ นี่นะตุ๋นมาก็เป็นน้ำสอง โดยปกติเขาก็จะมีน้ำหนึ่งถ้าเกิด ห้องอาหารจีนเขาจะทราบกันดีว่ามีน้ำหนึ่งน้ำสองแต่ว่าน้ำหนึ่งเราไม่ได้ใช้เพราะว่าเราไม่ได้เสิร์ฟหูฉลาม โดยปกติเขาจะใช้ตีน้ำซุปหูฉลามสำหรับน้ำหนึ่ง แต่ที่ของเราก็เลยจะมีแค่น้ำสองนะครับแล้วก็มีตกแต่งนิดหน่อยด้วยเตากี้ แล้วก็จะเป็น สลายเส้น ที่จะตกแต่งกันแล้วก็มีผักชีนิดหน่อยนะ โอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยครับเดี๋ยวจะให้เป็นลุงเป็นคน cooking สำหรับวันนี้ในการ train เข้ามาดูเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ลุงเป็นคน train นะครับวันนี้ จะเริ่มจากการตั้งน้ำเพื่อเราจะลวกผักแล้วก็ ลวกเส้นบะหมี่ราเมง นี่นะครับพอน้ำเริ่มเดือด เราก็ลงผักของเราลงไป ทั้งหมดเลยนะครับ เช่นเคยนะครับผักเราจะให้แค่ พอสลดจะไม่ช้ำมาก เพราะว่าเมนูนี้จะเป็นเมนูเทคเอาท์เป็นเมนูห่อกลับ ถ้าเกิดทานที่ร้านก็มีนะครับเมนูนี้มานั่งทานได้ แล้วก็ลงบะหมี่ใช้น้ำตัวเดียวกันนะครับลวกบะหมี่ลงไปเลย แล้วก็แยกผักไว้ก่อนนะครับ เส้นสดราเมงนี่นะครับเป็นบะหมี่ที่เราดึงกันเนี่ยจะนุ่มมากนะครับ เส้นจะนุ่มไม่แข็งกระด้างนะครับตัวนี้ไปทานแล้วอร่อยมาก แนะนำให้มาทานที่ร้านนะครับ นี่นะครับลวกไม่นานนะครับสำหรับเส้น บะหมี่สดของเรา แล้วก็ใช้น้ำเย็นล้างทีนึง นี่นะครับพอเราลวกมาเราก็จะมาจัดจานให้ชมนิดนึงนะครับโดยการนำบะหมี่ลงไปที่ชามก่อน อันนี้หน้าตานี้จะทานที่ร้านนะครับจะเสิร์ฟอย่างนี้นะฮะถ้าเกิดเป็นห่อกลับเราก็จะใส่กล่องเหมือนเดิมแล้วก็แยกน้ำซุปไป ครับ จัดจานก็จะส่วนมากจะเป็นหน้าที่ของ เมียง พัตรบองนะครับ เสียเมียงเสีย นี่นะครับ เรียงผักประมาณนี้นะฮะ เออเดี๋ยวเราก็จะลงเป็ดย่างลงไปด้านบน แล้วก็จะวางไข่ยางมะตูม ลงไปครึ่งฟอง เราก็จะลงเกากี้นิดนึงนะครับ เกากี้เราจะใส่เป็นน้ำซุปด้วยแล้วก็จะโรยด้านบนด้วยนะครับนี่นะครับ แล้วเราก็จะลงเอ่อเป็น สลายเส้น แล้วเราก็ลงต้นหอมเป็นต้นหอมเม็ดอย่างนี้นะครับ แล้วก็ตามด้วยผักชี ชีแต่งหน้านิดนึงนี่นะครับ เออถ่ายรูปไปด้วยนะ ประมาณนี้หน้าตา เวลาเสิร์ฟเราก็จะใช้ น้ำซุป ราดลงไปทีหลังที่โต๊ะให้ลูกค้าอย่างนี้นะเด็กเสิร์ฟจะเป็น เป็นคนราดประมาณนี้นะครับ เวลาเสิร์ฟนี่นะครับ ครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้กับเมนูเทรนให้ทีมงานกับเมนูบะหมี่เส้นสดเป็ดย่างสำหรับเมนูวันนี้ ก็ต้องลาไปก่อนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปลาก่อนครับสวัสดีครับ